ครับผมสวัสดีครับ
พี่อุ้ยครับทุเรียนของพี่อยู่ในระยะอะไรแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระยะหัวกำไลแล้วครับ ก็ เริ่มแต่งดอก ครั้งที่2แล้ว
ครับ ทำอะไรไปบ้างแล้วครับพี่
ตอนนี้ก็มีการฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่น ป้องกันเพลี้ยแมลง แล้วก็เติมอาหารไป2รอบแล้วนะครับ แล้วก็ มีการแต่งดอกแล้วนะครับ แล้วก็ให้น้ำตอนนี้ก็ให้ได้เต็มที่ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ300ลิตรต่อต้นต่อวันนะครับ ก็ให้อยู่วันเว้นวัน ช่วงนี้ปุ๋ยทางดินเรายังไม่ให้นะครับ ก็ สะสมอาหารทางใบเพิ่มนะครับ ก็พ่นทางใบเพิ่มไป10วันครั้งนะครับ แล้วก็พ่น ตรงไปที่ดอกเนี่ย2ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแต่งดอก ให้เสร็จ ตั้งแต่ระยะนี้ครับ หัวกำไลแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็แต่ง ไป 90% แล้วนะครับ เหลือแค่ไม่กี่ต้นแล้ว ก็แต่งดอกปลายกิ่งออกนะครับ แล้วก็แต่งดอกบนกิ่ง และดอกที่มันมีใบแซมอยู่ออกนะครับ แล้วก็แต่งดอกที่ไม่สมบูรณ์ออก ครับ
ทีนี้เราจะสังเกตได้ยังไงครับพี่ว่าดอกแบบไหนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับพี่
ก็ดูจากขั้วนะครับ ขั้วของดอก ดอกที่สมบูรณ์เนี่ยขั้วดอกจะอวบนะครับ
ครับ
ดอกที่ไม่สมบูรณ์ก็จะขั้วดอกจะเรียวๆเล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็ดอกเนี่ยจะไม่เป็นกลุ่ม มีก้านหนึ่งสองสามดอกนี่ก็ไม่เก็บไว้นะครับ เว้นดอกที่เฉพาะที่ดอกเป็นกลุ่มๆไว้
ครับ ทีนี้ลักษณะเทคนิคของพี่อุ้ยครับจะแต่งดอกแบบไหนบ้างครับพี่
ของพี่เนี่ยพี่ก็จะ คำนวณจากกิ่งนะครับคำนวณจากกิ่งว่ากิ่งนี้เราจะไว้กี่ลูกนะครับสมมติว่าเราจะไว้สัก5ลูกเนี่ย ก็แต่งดอกเผื่อไว้สักประมาณ 7-8 กลุ่มนะครับ
โอเควันนี้จะมีการสาธิตการแต่งดอกให้ดูด้วยเนาะ
ครับเดี๋ยววันนี้เรามีนายแบบนะครับพี่กับน้องนะครับที่เขา แต่งดอกทั้งสวนเนี่ยครับ
อ๋อเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ใช่ครับ
พิเศษในการแต่งดอกให้พี่อุ้ยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม
พี่แต่งดอกชื่อพี่อะไรนะครับพี่
ชื่อเจชื่อเจครับชื่อเจ
ชื่อเจประสบการณ์แต่งดอกมากี่ปีแล้วครับพี่
ก็2 ปี 3 ปีนี้ครับผม
นี่อันนี้แปลงของพี่อุ้ยนี่แต่งไปกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกที่เราแต่งก็คือในระยะของเหยียดตีนหนูนะครับ แล้วถึงระยะกระดุมก็คือแต่งดอกที่เราไม่เอาชัวร์ๆออกก่อนนะครับ แต่มันก็แต่งทันบ้างไม่ทันบ้างก็คือแต่งพวกปลายกิ่งออกไปแล้วนะครับ แล้วก็รอบ2เนี่ยก็คือเราจะแต่งพวกที่ ดอกที่มันเห็นชัดเจนว่ามันอยู่เป็นกลุ่ม แล้วก็มันไม่สมบูรณ์ก็แต่งออกนะครับ เว้นเฉพาะดอกที่เป็นกลุ่ม แล้วก็กำหนดเลยว่ากิ่งนี้จะไว้กี่ลูกกี่ช่อนะครับ
โอเคเริ่มเลยไหมครับพี่
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ
แม่ตอนนี้อะไรมัน
แต่ละกิ่งนี้พี่แต่งเอาไว้เหลือกี่ช่อครับพี่
คือ
ประมาณ
ดูความสมบูรณ์ของดอกด้วยว่าถ้าหากว่ามันเยอะเกินก็ต้องเอาออก
อ๋อแล้ว
เราจะมาดูดอกตัวนี้นะครับที่เราต้องแต่งออกเนี่ยก็คือดอกตัวนี้ที่เราพูดถึงกันในระยะตาปูนะครับที่มาถ่ายทำช่วงระยะดอกครั้งแรกนะครับ ซึ่งระยะตาปูส่วนผมเนี่ยโดนฝนไปนะครับ 2-3 วัน ก็เลยทำให้มีดอกลักษณะนี้เยอะนะครับเขาเรียกว่าใบนะครับใบแซมดอกนะครับ เกิดจากการให้น้ำผิดวิธีนะครับก็คือให้น้ำมากเกินไป หรือว่าโดนฝนนะครับในระยะช่วงของไข่ปลาตาปูนะครับซึ่งดอกเนี้ย ขนาดนี้นะครับลักษณะนี้เนี่ยโอกาสติดแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแต่งออกนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับผม
ก่อนอื่นก็สวัสดีผมธวัชชัยคงขวัญชื่อเล่นชื่อแมนนะ
เราจะสังเกตยังไงครับว่าดอกไหนจะเอาออกดอกไหนจะเอาไว้ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ดอกที่มีใบแซมอยู่ก็เอาออกเลย ไม่ว่าจะอยู่ด้านใต้กิ่งหรือว่าบนกิ่งนะครับ แล้วก็ดอกที่อยู่บนกิ่งก็เอาออก เพราะว่า มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์ มันจะไม่ค่อยจะติด ก็ลักษณะนี้ก็เอาออกเลยครับเนี่ย
เอาออกหมดเลย ไว้เฉพาะใต้กิ่ง นี่ลักษณะดอกแบบนี้ก็คือว่าไม่ต้องไว้เลยครับ อืม โอเค อันนี้คือเอาออกไปหมดเลยนะครับผม อยู่คนกิ่งเอาออกเลย โอเคครับ
ลักษณะดอกที่เอาไว้นะครับ
ก็จะไว้ดอกที่สมบูรณ์ที่อยู่ใต้กิ่งนะครับ ของที่ว่าเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์ก็ตัดออกได้เลย คือถ้าติดกันแบบนี้ก็จะไว้แค่ ช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงครับ
มาดูอีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ก็ถือว่าดกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูการแต่งกิ่งแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ว่าลักษณะอันนี้
เอาออกเลยครับ
คือ หลังกิ่งนะครับเอาออกนะครับ
นี่ดอกนี่ไม่สมบูรณ์นี่ก็เอาออกเลยครับ ลักษณะเนี้ยอยู่
ดอก ลักษณะดอกที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยคือเนี่ยครับหนึ่งก้านนะครับมีดอกน้อยนะครับหรือสองดอกนี่คือเอาออกนะครับ
ครับเอาออกได้เลย เอาออกเลยครับเนี่ย
แต่นี้ลักษณะดอกที่สมบูรณ์นี่จะเป็นยังไงครับพี่
ลักษณะดอกสมบูรณ์ที่ควรเก็บไว้ก็ ลักษณะดอกนี้ครับเนี่ย ช่อนี้เก็บไว้ได้เลยนี่ครับช่อนี้
อ๋อช่อนี้ก็คือสมบูรณ์นะครับ
ครับเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้เลย แสดงว่ามีดนี้เป็นแบบชนิดพิเศษใช่ไหมครับตัดได้ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย
ครับสอง ใช่ครับสองคมต้องสองคมมันจะง่าย
อ๋อต้องสองคม
ในการแต่งนี่ก็ออกไปเลยเพียงพอแล้วในโคนกิ่ง
ตรงปลายกิ่งถ้าไว้นี่อาจจะทำให้
กิ่งหัก
กิ่งหัก
ครับผมใช่
ฝั่งนี้ครับนี่เป็นลักษณะ ระยะห่างนะครับระหว่างช่อนะครับที่ ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ ผมท้ายที่สุดนี้พี่อุ้ยมีอะไรจะฝากถึงเกษตรกรไหมครับ
อ๋อครับก็นะครับสำหรับที่สวนเนี่ยก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะแต่งดอกเสร็จแล้วนะครับที่สวนเนี่ยพยายามจะแต่งดอกให้เสร็จตั้งแต่ในช่วงของระยะมะเขือพวงใหญ่เข้าหัวกำไลนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยดอกเนี่ยจะมีการกินอาหารเยอะนะครับเพราะงั้นต้นจะ สูญเสียอาหารไปเปล่าๆถ้าเราไม่แต่งดอกที่เราไม่เอาไว้ออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถแต่งดอกได้ก็จะลดในเรื่องของการสูญเสียอาหารไปนะครับจะทำให้ผลติดดีนะครับแล้วก็หลุดร่วงน้อยนะครับการดูแลในระยะนี้นะครับก็ การให้น้ำก็ปกติครับอยู่ที่ประมาณ300ลิตรต่อต้นต่อวันนะครับแล้วเราจะไปลดน้ำลงในช่วงของ ดอกหอมดอกขาวนะครับเพื่อที่จะควบคุมการบานของดอกนะครับแล้วก็ทำให้ดอกเนี่ยติดดีนะครับ ก็อีกอย่างที่จะต้องทำก็คือในเรื่องของการฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่น เพลี้ยไฟนะครับก่อนดอกบานอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เพลี้ยไฟเข้ามาทำลายดอกในช่วงของดอกบานนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือในเรื่องของ การจดวันดอกบานและก็การปัดดอกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการปัดดอกกันยังไงนะครับในครั้งต่อไป
โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับทางเพจ Facebook นะครับโครงการทุเรียนคุณภาพด้วยนะครับผมครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพี่อุ้ยมากนะครับผม
ครับผมครับ
เอาไว้เจอกันในระยะปัดดอกระยะดอกบานนะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ